เดินดู Facility ใหม่ของเรานะครับ 50 หมื่น 50,000 ตารางเมตรนะครับ ก็เป็น Facility ทั้งหมดที่เราใช้ในการ grow indoor นะครับ Facility นี้อยู่ที่ Oklahoma นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิด แต่ว่าถามว่าใหญ่ไหม ผมว่าใหญ่นะครับ ครับ เดินเหนื่อยนะครับ เดินเหนื่อย นี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง เราจะมีโรง grow ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ 10 โรง ซึ่งอยู่ indoor ทั้งหมดนะครับ นี่จะเห็นทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับ ติดตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ ถามเป็นตัวเงินลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นใหญ่อันดับต้นๆของ Oklahoma หรือแม้กระทั่งของอเมริกาเลยนะครับ มีทั้งหมด 10 โรง grow นะครับ นี่ก็เลอะเทอะนิดนึงนะครับ indoor growing นะครับ เป็นโรง indoor grow โรงที่ 3 นะครับ เราจะแยกสายพันธุ์ทั้งหมดโดยที่เราใช้ grower ที่อยู่ที่นี่นะครับ 7 คนนะครับ ที่เป็นมือท็อปของประเทศเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันเรื่องกัญชามันสูงมากนะครับ ใครที่ทำดีกัญชาไม่ได้ปลูกง่ายๆนะครับ ทุกอย่างเป็นทุนหมดนะฮะ แล้วก็ต้องทำให้ได้ดีที่สุดเพื่อที่จะแข่งขันกับตลาดโลก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตลาดโลกนะครับ ผมก็เล่นไปเรื่อยนะ โยกไปโยกมานะครับ พาเพื่อนๆมาดูโรง grow ของเรานะครับ อันนี้โรงที่ 3 จาก 10 โรงทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 50,000 square feet นะครับ นี้ที่ผมพามาดูเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในระบบน้ำต่างๆนะครับ ระบบความชื้นต่างๆของการทำโรง indoor กัญชาเนี่ย เราจะต้องใช้แยกกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบใหม่ที่สุดเท่าที่โลกใบนี้มีในการควบคุมอากาศนะครับ AC แล้วก็น้ำในการเอาน้ำเข้ามาใช้เนี่ยทุกอย่างใช้ระบบจาก unit เดียวไม่ว่าจะเป็นความเย็น ระบบน้ำที่ได้จากระบบหล่อเย็น จนเอามาเป็นใช้ใน indoor นะครับ ตัวนี้ต่อ 1 ตัว 250,000 เหรียญ 236 ตัวละ 6 ล้านบาท ตัวละ 6 ล้านบาทนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย indoor ตรงนี้ที่เราทำเนี่ย so you're gonna be biggest in Oklahoma right now, right?
Oh, yes.
Yeah, ตอนนี้เป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดใน Oklahoma เยอะที่สุดใหญ่ที่สุดนะครับ ระบบทั้งหมดที่ลงไปก็ประมาณ 10 ล้านเหรียญนะครับให้ดูกันเป็นความรู้นะครับ เป็นส่วนของที่เราทดลองปลูกนะครับ ในโรงที่ 4 นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ต่างๆที่ลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ที่อยู่ในมือผมนี่ประมาณ จะเห็นมีประมาณสักเกือบ 2,000 ต้นนะฮะ 2,000 ต้นที่เรา ออกเอามาจากห้อง master room แล้วเราก็เอามารวมกันไว้ที่นี่นะครับ ก็กลิ่นหอมยวนยั่วชวนน้ำไหลๆนะครับ ระบบไฟทุกอย่าง ระบบน้ำทุกอย่างใช้มาตรฐานโล นะครับ จริงๆผมไม่อยากโชว์เลยมันก็รกนะครับ แต่ว่ามันเป็นห้องที่เรา มันยังไม่เสร็จนะฮะออฟฟิศก็จะเป็นในเรื่องของการเอาต้น กล้าเล็กนะครับเอามาอนุบาล เป็นเราเรียกว่าห้อง master room นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จลองทำกันดูเพราะว่าห้องเองก็ยังไม่เสร็จ ก็จะสายพันธุ์ต่างๆ ก็ทำ master room อยู่ในห้องนี้นะครับ ระบบน้ำต่างๆที่ เรากำลังทำอยู่นะฮะ ในการใส่เกลือแร่ต่างๆ สารที่จำเป็นต่อการปลูกนะครับ เราก็จะทำเป็นแท้งแยกแบบนี้นะครับ มีรายละเอียดหมดว่าจะต้องใส่อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ รกนิดนึงห้องนี้นะครับ มันยังไม่เสร็จนะครับ พามาดูเฉยๆ นี่ก็เป็นอีกห้องนะครับ ผมจะพาเดิน อันนี้ เรากำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ ห้องนี้ก็จะเห็น อันนี้น้ำ นะน้ำนะครับ ทุกอย่างใช้ ceiling hook หมดนะครับ ก็คือลงมาจากเพดานทั้งหมด ข้างบนก็เป็นการพ่นโฟมพ่นสเปรย์ในการ ควบคุมอุณหภูมินะครับ มีพัดลมซึ่งใช้ ช่วยในเรื่องของการปรับอุณหภูมิให้คงที่ แล้วก็ความเย็นกระจายทั่วห้อง ความร้อนกระจายทั่วห้อง ให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมในการ grow indoor นะครับ ไฟก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทุกอย่างในนี้มีครบสมบูรณ์หมดนะครับ ก็ ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องที่แล้วนะครับเนี่ยเลื่อนให้ดูนะครับ คือถาดทุกถาดเป็นรางสามารถเลื่อนได้หมดนะครับ สามารถเดินเข้าได้แต่ละถาดแต่ละล็อกนะครับ